สวดมนต์ความเพียรสี่ครับครั้งที่แปดเป็นที่ยี่สิบเก้าทับสิบเอ็ดทับหกเจ็ดครับนับเบอร์หนึ่งสองศูนย์ครับ <c oughs> วันนี้วันที่29เดือนพฤศจิกาพุทธศักราช2567เป็นวันที่8ที่ข้าพรเจ้าในานาฏการหมูรมขอถวายเสียงสวดสาธยายพระสูตรพระปรลิตและมนต์ต่างๆถวายเป็นพุทธบูชาธรรมบูชาสังฆบูชาและอาจาริยบูชาแด่ครูบาอาจารย์ทั้งหลาย ขอจิตของข้าพเจ้านั้นจงตั้งมั่นมีสติระลึกได้มีสติจดจ่อในอขัขระพยัญชนะในบทสวดอย่างต่อเน,นื่นองด้วยเชิดบทที่หนึ่งครับชุมนุมเทวดาสมันตาจัก,กวาเซสุอัคาลาชั้นตุเทวตาสัตรมานุมุนิลาชัะส,ส,ส,สุนันตุสักโมขาาัตังสังเคกาเมจะลูเป คิลิสิกะละตะเยจันตะลิเขวิมาเนทีเปละเฉจะคาเมตะลุวนะนคะเนเคหะวัตถุไมหิเขเตภุมมาจะยันตุเทวาชลมามัทะวิสเมยักขะคันทัพพัฒนาคาติทันตาสันติเกยังมุนิวาจจะ ละวะจันนังสาธาโมเอสาธาโบเมสุนันตุธรรมะนสะวกาโลอยมพระอันตาธรรมะสะวกาโลอยมพระทันตาธรรมะสะวนกาโลอยมพระพันตาบทที่สองครับบทสวดพระพุทธนามสัสก,การพระพุทธเจ้า <c oughs> นามโมตัสสะพระคาวะเอนมโมตัสสะพระคาวะโตระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะพระคาวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะพระคาวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะบทที่สามครับบทสวดใตรสารณคมพุทธทางสารนังจฉามิธรรมังสารนังจฉามิสรังสารนังจฉามิทุติยัมปี่พุทธทางสารนังจฉามิ ตุตยิยามปีทำมังสารนังขจามิตุตยิยามปีสร้างขังสารนังขจามิตติยามปีพูดทางสารนังขจามิตติยามปีทำมังสารนังขจามิตติยามปีสร้างขังสารนังขจามิบทที่สี่ครับสัจกริยาคถา นาทิเมสารนังอัญยังคุดโทเมสารนังวรังเอเตนะสัจจะวเจนะโสจิเมหนตุสาะธานาทิเมสารนังอัญยังทมโมเมสารนังวรังเอเตนะสัจจวเจนะโสจิเมหนตุสาะธานาทิเมสารนังอัญยังสั้งโฆเมสารนังวรังเอเตนะ ตาจาวเชนะโสชิเมหุนตุสาปทาบททีห้ครับมหาสมัยตูเอบัม,มเมสุตังเอกังสมยังพระควาสังเกตสุวิหารติกปีลาบัตตุสมิงมหาวนเนมหาวตาพิ่กุสังเกนะสัดทิงปัจจะมสเตหีพิ่กุสเตหิสัพเ,เพเหวอะอะรหันเตหิหัสสหิจะโลกัตูหิ เทธาตุหิเทวตาเยปุเยนะสันนิปติตาโหติพระคบันตังทัศนายพิขูสังขจจะอาขตัวจตุนังสุดทาวาสกายิกานังเทวานังเอตทาโหณยังโขพระควาสังเกสุวิหารติกัิละวัตุสมิงมหาวเนมหาวตาพิขูสังเคนะ สัตทิงปัจจามเตหีพิขุสเตหีสเปหีวะอรหันเตหิทะสหิจะโลกะธาตุหิเทวตาเยปุเยนะสันนิติปตะตาโหติภะคะวันตังทัศนายาพิขุสังัจจยันนูนะเมยามปีเยนะภักขวาเตนุปะสสังกเมยามะอุปะสังกมิตรวาภักขวะโตสถิเกปัจจ เจกกะถาภา,าเสยยะภาเสยยะยามาติอกโถตาเทวตา,วตาเ,เสยปิดเสนถาปินามภะละวาปุริโสสัมมิชิตังวาภาหังปัสสาเลยะปัสสาลิตังวาภาหังสัมมิชิตเชยะเอวะเมวะสุทาวาเสสุเทเวสุอัตตา อตาลาหิตาพระคาวโตปุรุลโตปะตุระหังสุอากาศโถตาเทวตาพระคาวันตังอัพิษตะวาเทตวาเอกะมันตังอัถังสุเอกะมันตังทิขขาโขเอกาเทวตาพระคาวโตสติเกอิมังค่าถังอาภาสิมหาสัมโยปะ วะนัสหมิงเทวกายาสมาคตาอาคตามหังอิมังธรรมะสมามะยังทักจิเยหักกิตาเยว,วะอปปาราจิสังกันติอากโถอปปาราเทวตาพระควันโตสัติเกอิมังคาถังอภาสิตตะละพิกโบสมาทหังสูงหังสูงจิตตังอัอตโนอัชุก,กะมักกังสุสาลถี เนตานิขเหตตวาอิทธิญาณิลิญานิลักันติปัตถิตาติอัคโถอัปาาเทวตาพระคาวโตสันติเกอิมังคาถังอภาสิเศตาวาขีรังเศตาวาปรีมังอินทขกีรังโอหัจจัมณะเนจา,าเตจะลันตุสุทธามิมลา จกขุมาตาสุทันตาสูสุนาคาติอัคโออัปลาเทวตาปะขวาวโตสันติเกอิมังอาทักาทังอาภาสิเวเกจิพุทธังสารนังคตาเสราเตขมัสันติอปัยยะภูมิงปหาปหายามนุษย์สังเดหังเทวกายังปาริปูเลนสันติตี อคาโถภะคะวาพิกุอมันเตสิเยปุเยนะพิกุกเวทท่าสสุโลกะทาสุตุทาตุาสุทสทเทวตาสันนิปต,นติตาโหติตาคาตคาเลกข,าต,าขาตังทศนายะพิกุสังคัจเยปิเตพิกเ,กเ,กเกขขาวาอหงสุงอติตะมัทานังอรหันโตสัมมาสัมพุทธา เตสัมปิภควันตานังเอตละปะมาเยวะเทวตาสันนิปติตาอเหสุงเสยถาปิไมหังเอลหาติเยปิเตพิกเวพะวิสันติอนาคตะมัทนานังอละหันโตสัมมาพุทธาเตสัมปิภคะวันตังเอตละมาละเยวะเทวตาสันนิปติตาพะวันพะวิสันติ เซยถาปิไมหังเอตาลัาหิอาจิกิสามิพิกเวเทวยกานังนามเอนามานินามานิกิติตยิสามิพิกเวเทวยกานังนามามิเทศิสามิพิกเวเทวยกานังนามามิตังสุนาถาสาธุกังมะมะ,มะนะสิกัลโลธา ภาติสามีติเอวัมพันเตติโขเตพิกุภักขวโตปัจจัดโสสุภักขวาเอตะทะโวจสกสีโลกามนุษยกษามิยัตภุมมาตะทันศิตาเยสิตาคิลิขพะลังปัทันสิตตาสมาธิตาปุถุสีหาวันสันลีนาโล มะหังสาภิสัมมาพุดโนโอทะตมะนัสาสุทธาบิปปสันนะนะมานาวิลาพิญโยปัจจาจตเตยตวาวเนกปิละวัทเวตบุตโตอมันตยิสัทธาสาวเกสารเและเตเทวยะเทกะวะเทวกายาอภิกันตาเตวิชานะวิชาถาภิกขโบเต จะอับจับพระมะกะุงสุดจับวาพุทธังสารนังเตสัมปาละหูยานังอมนุาสานะทศนังอปปเปเก,เกสตะมัทหุมักทักขุงสหัสส,สังอัาส,สัตติงสตังเอเกสหัสสานังอมนุาสานะมัทธัสุงอับ อเปเกนัทธมัททักกุงทิสาสภภาพผุญยาอะหุงตัดจัพพังอภิญญายะว่าคิตตะวานะจักคุมาตะโตอนันตยิตัตถาสาวเกสารเนลเตเทวกายาอภิกันตาเตวิชานาถภิกขโวเยโยหังกิตยิตสามิคิลาหิอนุตปุภาโต สตัตสหัสวักขาปุมพากปิรวัทถวาอิธิมโตจุติมโตวันะวันโตยสันสิโนโมทมานาอภิการมุงพิขูนางสามิติงว่านังชาสหัสสามเหมะวตาักขานานตตะวันย <ą> ิโนอิติมโตจุติมโตวันะวันโตยสันสิโนโมทมานาอภิการมุงพิขูนางสามิติงว่านัง สาตากิลาปิสหัสสายักขานานะตะวันยิโนอิทิมันโตจุติมันโตวัน,นะวันโตยสันสิโนโมทมานาะพิกามุงพิขูดนางสามิติงวนังอิเจติสโภาสภัสสะสหัสสายักขานานะตัตะวันยิโน อิทธิมันโตชุติมันโตว, casino, วันละวันโตยะสันสิโนโมทะมานาอภิกรรมุงพิขูดนางสามิติงว่นางเวสามิตาปัจจสตายขานานัตะวันยิโนอิทธิมันโตชุติมันโตวันะวันโตยะสันสิโนโมทะมานาอภิกรรมมุงพิขูดนางสามิติงว่านาง กุมพิโลราชาคาหิโกเวปุลัสสานิเวสนังพิญโยนังสตตะสะหัสังยักขานังปาลิยุปาลิลุปาสาติกุมพิโลราชาคาหิโกโสปะาคะาสามิติงว่านางปุริมัจจคิสังราชาทตะรับโถปตาสติคันทัพพาพานังอธิปติมหาราชายสันสิโสปุตตาปิตัสสะ พระาโวอินทิอินทะมานามหามหาพระลาอิธิมันโตชุติมันโตวันนะวันโตยะสันสีโนโมทะมานาอภิการมุงพิขุดนางสามิติงว่นงานางทักขิณจ่ที่สังราชาวิรูโโหตักปัสาสติกุมพาทานางอธิปติมหาราชายะสันสิโสปุตตาปิตัสสะพระหาโวอินทะ นามามหะหับลาอิทธิมันโตจุติมันโตวันนมันโตยสันสีโนโมทมานาอภิกามุงพิขูดนางสามิติงว่านางปัญจคิดสัิสังราชาวิรูปโคัสสาสตินาคารังอธิป,ปติมหาราชาย,ยสันสิโส ุตาปิตัสสะพระหโบอินทะมานามหามหาะรา,าอิทธิมันโตุติมันโตวสันสีโนวตเอวัน,นะวันโตยสันสีโนโมทะมานาอภิกามุงพิขูดนางสามิติงวานางอุตะลัจจะที่สังราชากุเวโลตับปัสสาสติ ยักขานังอธิปติมหาราชายสันสิโสปุตตาปิตสาพระหาโวอินทมานามหัมะมัทธมหาะราอิจิมันโตชุติมันโตว,วันะวันโตยสันสิโนโมทมานาอัิกามุงพิขูนังสามิติงว่นานังปุริมาทิสังท่ตะลัทโถทักกิเนนะวิลุตหโกโปจิปัจิเมนะวิลูปโขกุเบโลอุตตลังทิสัง จตลาโลเตมหาราชาสมันตาจตุโลทิสาท,ทันรลมานาอัฏฐังสุวันเนกปิละวัทเวเตสังมายาวิโนทาสาอากูวจันนิกาสัทธามายากุเกนทุเวนเกนทุวิอูจะวิรูโตสหจันทนโนกามาเสตโถจะกินนุกินมันทุกินนุมันทุ นี่มันดุจปะ,ะปทะปทานปนาโทโอปัตมะโยจะเทวาสุโตจะมะลิจะตาลิาจิตตเสโนจะคันทัพโพลโสราชาช,าชนโนสะโพอาภูป,ปัญจสิโคเจวติมพลูสุริยะวังฉา,าเอเตจันเยจราชาโนคันทับพาสหลากุมพิโมโมทะมานาอภิการมุงพิขุดนางสามิติงว่านาง อัาคูนาภาษานาคาเวสาลาสหตันฉกากัมพระรัตตะลาอาคูป,ปายาคาสหา,าติพิยามุนาทตะรัฐาจะอาคูนาคายาสันสิโนโเอเอลาบนโนมหานาโคโสป,ปะคะสามิติงวัน,นัง เยนาคาลาเจสหาสาหลันติทิพาทิชาปักขีวิรูจักภูเวหายสาเตวนมัชชปตาจิตลาตุปนาอิติเตสังนามังอภันยันตธานาคาราชาณมาสิสุปัน,นโตเขมากะสิพุทโทสันหวิวาจาหิอุปาตยันตานาคาตุปนาสารานังกังสุพุทธัง ชิตวาวชิระหัตเถนะสม,สมุตสมุตทางอสุลาติตังพักวะาเอ้ยพักตะโลวาตะวัสเสเตอิติมันโตยสันสิโนกาลกัญชามหาพิสมาอสุลาธานเมฆาสาเวปจิตสุสุจิตติจัปหาราโทนมุจีสหสตัญจักพาภริปุตตานังสัพเวเวโล จะมานก,กาสันในในหิตวาพระลิงเสนังาหูพัดทัมุงประคามุงสมัทโยธานิพันทันเตพิขูดนางสามิติงวน่นางอาโปจะเทวาปทัทบ,บีจะเตโชวาโยตถาคามุงวาลุนากะวาลุนาเทวาโซมูยะ ยะสาสะสหเมตตากรุณายิกาอากูเทวายสันสิโนเททเสตนัทธา,ากายาสพเพนานัตตะวันยิโนอิจิมันโตจุติมันโตวนะบันโตยสันสิโนโมทมานาอกพิกามุงพิขุดนางสามิติงมะนางเวนทูจะเทวาสหาลรีจะอสศมาจะทุเวยมาจันทสุปัณน,นิสาเทวาจันทมา กูปุลักัดกิตาสุริยะสูป,ปานิสาเทวาสุริยะมาคูปุลักกิตานกกิตาปุลักกิตาวาอาภูมันท่าภาละหากาวาตุนังวาสโลเศโถสัโกปะคาปุลินทโทท,เทถเสเตทัสทากายาสัเพนานัตวนิโน อิทิมันโตจุติมันโตวนวันโตยสันสีโนโมทมานาอภิกามุงพิขูดนางสามิติงว่านางอาถาภูสหภูเทวาชารามักคิดสิขาลิวะอริยะทกาจะโลชาจอุมมาปุพะนิภาสิโนวะลุนาสหาธรรมาจอจจุตาจัจเนชากาตูเลยยะ ลุจิลาอาคูอาคูวาสาวะเนสีโนทเสเตทศทากายาสัเปนาณตาวิญโนอิติมันโตชุติมันโตวันนวันโตยสันสีโนโมทะมานาพิกามุงพิขุดนางสามิติงวานางสมานามหาสมานามนุษสามนุษยสุดตามขิดทาปัทุสิกาอาคูอาคูมโนปัทุสิกา อาหาคูหาละโยเทว,วาเยจโลหิตตวาสิโนปัลลคามหาปัลลคาอาคูเทวายสันสิโนทเสตทศทากายาสัาาสพเพมานตวญิโนอิทิมโตชติชมโตวันะวันโตยสันศิโนโมทามานาพิกามุงพิขูนางสามมติงวนางสุกากาลุมหาอาลุนาอาคู เมฆะนะสาสหาโอทะปะคัญยหาปะโมคขาอาคูเทวาวิจักคนา <c oughs> สตามันตาหาละคชามิสกาจะยันดิโนธนะยังอาคอาปันุโนโยทิสาอภิวันสติทเสเตทสทากายาสัพเพนานัตวันยิโน อิทิมันโตชุติมันโตวนะวันโตยัสันสีโนโมทะมานาพิกามุงพิขุดนางสามิติงวันังเขมิยาตุสิตายามากันชากาจะยัสสีโนโลำพิตกากามาเสถาโจติมานาจะอาสาวานิมมานิลาสิโนอาโคอาถาคูปาลนิมิต บิตาทัศเสเตทัศสัทธากายาสัพเพนานตะวันยิโนยทิมันโตชุติมันโต,นตวันะวันโตยสันสีโนโมทมานาพิการมุงพิขุดนางสามิติงมะนังสัตเทเตเทวยะนิกาสัพเพนานตะวันยิโนนามัญเวยเยนะอาคันจุงเยจันเชสัจจิตติสาสหปุวุตชาติมะขีลัง โอคะอินนามัตตวังทักเขโมคลังตลังนาคังจันทังวังอสิตาติตังสุภะรัหธมาปะละมัตโตจะปุตตาอิทธิมัตโตสหสนังกุมสนังกุมาโลติโสจะสุปะคะสามิติงวันังสหสพระมาลกกโลกานางมหาสัพระพิติทัสิสุปนโนชุติมันโต พิษสมากาโยยะสันสิโทสทเสเตเอทเสธาอิสลาอาคูปัจเจว,สวเัสววติโนเตสัญจะมัจจโตอาคาหา,าลิโตปาลิวาอิโตเตจัสเพอภิก,กันเตสินเทเทเวสัพพมาลเกมาละเสนาอภิก,กามิปัญจกันหัสะมาธิยังเอถะ คันทะพัทธะ,ะลาเคนะพันธะวัตถุโวสมันตาปริวาเลทะโวมุจิทะโกนังอิติตัตทะมหาเสโนกันหาเสนังาปัอะเปสสยิปณนิพนาตาละมะหัจจะสลังจัตาวาเพละวังยะถาปาวุสโกเมโคยะนัตย,ยันยโตสวิจุโก ทาสโสปัจจุทาวตีสังกุโทอาศายังวเสตัจจสัพพังอภิยายะวะวัคคิตวานะจักกุมาตโตอมันติสัทธาสาวเคสารเนรเตมหาเสนาอภิกันตาเตวิชานะวิชาถภาิกขโวเจจะอปาละมะกะลุงสุตวาพุทธัต์สาานังวีตา ลาเกหิปาก,กามุงเนสังลมกาปิอิจชายุงสัพเพวิชิตตสังคามายกีตายสันสิโนโมทันติสหปูเตหิสกาวาเตชเนสุตาติต่ออีพีหน้าครับ